เชียงดาราชินีข้าวน้ำตาล เชียงดาเป็นผักพื้นบ้านมีถิ่นกำเนิดของภาคเหนือในประเทศไทย ได้รับความนิยมมาบริโภคใช้เป็นสมุนไพร เชียงดาเป็นไม้เลื้อยขึ้นง่ายและทนทานต่อสภาพแวดล้อม ปลูกผักเชียงดาเป็นวิธีที่ง่ายและสามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่มันมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ทั้งยังมีผลผลิตที่มีประโยชน์ และช่วยลดระดับน้ำตาล แถมยังเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วย ถิ่นกำเนิดของผักเชียงดา เชียงดามีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะภาคเหนือของประเทศไทย ในแต่ละท้องถิ่นก็เรียกไม่เหมือนกัน บางที่ก็เรียกผักเจียงดา บางที่ก็เรียกผักจินดา ผักเชียงดาได้รับความนิยมมาเป็นเวลานาน เนื่องจากมีคุณสมบัติทางโภชนาการและสรรพคุณทางยา ผักชนิดนี้ถูกนำมาปรุงอาหารพื้นบ้าน และยังเป็นสมุนไพรในการรักษาโรคตามตำรับยาอีกด้วย มาถึงขั้นตอนการปลูกหนึ่งเลยนะคะ ต้องเตรียมดิน ผักเชียงดานะคะ ชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำที่ดี และควรปรับปรุงดินด้วยการใส่ปุ๋ยคอก ขั้นตอนที่สอง ผักเชียงดาจะขยายพันธุ์พืชได้ทั้งการเพาะเมล็ดและการปักชำ แต่ว่าการปักชำจะเป็นวิธีที่มีความนิยมมาก เนื่องจากได้ผลผลิตรวดเร็วนั่นเอง ขั้นตอนที่สาม ขุดหลุมลึกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร วางกิ่งพันธุ์ที่ปักชำลงไว้ในหลุม และกลบดินให้แน่น ระยะการปลูกอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ต่อหลุม เพื่อให้พืชมีพื้นที่เจริญเติบโตได้อย่างเพียงพอนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สี่ รดน้ำให้ชุ่มในช่วงแรก หลังจากนั้นก็เหลือให้เป็นวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทุกๆ สองถึงสาม เดือนเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโต ควรกำจัดวัชพืชที่ขึ้นรอบๆ เพื่อไม่ให้แย่งสารอาหารของพืชหลักค่ะ ขั้นตอนที่ห้า สามารถเก็บเกี่ยวเมื่อผักเชียงดามีอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือนหลังจากปลูก โดยใช้กรรไกรตัดตามความยาวที่ต้องการ เก็บเกี่ยวในช่วงเช้าหรือเย็นเพื่อลดความเครียดของพืช นอกจากการปลูกพืช เรายังมีความรู้บางอย่างมาบอกด้วยนะ เราได้สร้าง ไอ จี เพราะอยากจะสื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เปลี่ยนแนวคิด มาใช้สมุนไพรในการรักษาโรค แทนที่จะใช้ยาหรือว่าสารเคมี เพราะสิ่งเหล่านี้หากใช้นานๆไป อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกาย ซึ่งมันไม่เป็นผลดีสักเท่าไหร่ จุดประสงค์ของเราก็คือ การบริโภคผักเชียงดามักเกี่ยวข้องกับการควบคุมน้ำตาลในเลือด และการรักษาโรคเบาหวาน เนื่องจากสมุนไพรชนิดนี้มีสารช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาล และปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือดได้ และนี่คือข้อแนะนำของการทานผักเชียงดา เนื่องจากผักเชียงดามีคุณสมบัติในการลดน้ำตาลในเลือด ผู้ที่ใช้ยาเบาหวานหรือยาที่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดควรระวังไว้ เพราะอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป การบริโภคควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าบริโภคในปริมาณมากอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบการเผาผลาญของร่างกาย ผู้ที่มีอาการแพ้สมุนไพรชนิดต่างๆ ควรตรวจสอบก่อนใช้ เพราะอาจจะเกิดการแพ้ได้ ติดตามข้อมูลดีๆได้ที่ Instagram Queen Q Sugar ราชินีค่าน้ำตาล ขอบคุณที่รับฟังค่ะ